สิ่งของนี้
อยาก
ปกติมันเป็นสีอะไรอะคะ
เฮ้ย เท่าที่เห็นมีหลายสีนะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วงอะ
Mango
มีด
อีโดอ้าวอ้าว
เอ้ย no
ใครตอบนะ
อ่ะมันจะมีสี
โอเคจบ อ่ะมี
มีสีสเกตอ่าไม่ใช่
แล้วเธอรู้หรือเปล่ามันคืออะไรอ่ะ
จู
จู
เออรู้หรือเปล่าเธอรู้หรือเปล่า
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า คิดว่าพี่มาร์ทพูดความจริงไหมคะ
จริงที่สุดครับ จริงมาก
งั้นแสดงว่า
กูอีกแล้วเหรอ
ๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ไม่
มีนี่เหรอ
มันไม่ซิงกันนิดนึงเพราะว่าอย่างนี้คือพี่อาร์เนี่ยก็มาครั้งแรก
ครับ ใช่ครับผม
นี่สมาชิกใหม่ของ MNK Squad
ครับ ใช่ใช่ครับผม
นี่นี่ก็ใหม่
ใหม่เหมือนกัน
ใหม่
แล้วสองสองคนแขกรับเชิญของเราแก้วกับโมบา
ครับ เอ้ย
ย งั้นสวัสดีใหม่เอาแบบพร้อมกันไหม
ให้มัน attack หน่อยเนาะ
แล้วแต่
อ่ะได้
ให้มัน
มาหนึ่งสองสาม มาเดี๋ยวเรามา
เอาไม่มีใครนับให้เราเลยเหรอ
อันนี้แอคเลยเหรอ
มึงเข้าเองนับรายการเอง
ทำเองเหรอ
ต้องเป็นเองทุกอย่างงั้นเรามาทักทายคนดูว่าสวัสดีแบบพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
นี่เหรอ ครับผม สวัสดีครับ
MNK Squad กับเกมเธอนั่นแหละ
ต้อแหละ
อันนี้เพิ่งทำอะไร
พี่อาขอแบบแบ็คเฮด
อ๋อยังไปอยู่
ครับผม
ได้ไหมแบ็คเฮดเธอนั่นแหละตอแหล
เฮ้ยทำไมต้องเป็นเฮดอ่ะ
ขอขอทีนึง เอาก็เพลงของแบ็คเฮดไง
อ๋อเหรอ
หรอ
เคยฟังไหมเคยฟังเพลงนี้กันไหม
เออเพลงนี้ว่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เออตาใสกันทั้งคู่เลย
ใช่ใช่พี่ก็ไม่เคยพี่เกิดไม่ทันอยู่แล้ว
แต่ตาวังเปล่า
เออ
เพลงเนี้ย
อาถามแก้วกับโมบายดีกว่าอันนี้คือเออทำช่องด้วยกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเจอที่
จากช่อง
sertist Channel ค่ะ
Channel ค่ะ เขินจัง
อ่ะมันมันเกี่ยวกับอะไรช่องของเรา
ไม่ก็คือเราจะมีเพื่อนสนิทกันสี่คนตอนที่อยู่
อ่าอ่าอ่า
อืม
BNK ด้วยกันใช่ไหมคะแก้วโมบายน้ำหนึ่งปู
ครับ
ปูเป้
เป้ก็รู้สึกว่าเอ้ยออกมาแล้วมันไม่มีเพื่อนที่อื่นแล้วค่ะพี่มา
อือหือ
ใช่คบกันอยู่สี่คน
เราก็เลยแบบเพื่อนเพื่อนเราเรายังต้องอยู่ด้วยกันอยู่นะอะไรอย่างงี้ก็เลย
อ่า
อืม
อยากทำช่อง YouTube ด้วยกันค่ะ
อ่ามันจะได้มีงานมีอะไรให้เจอกัน่บ่อย
ใช ก็ด้วยความเป็นพี่น้องกัน sister ก็เลยชื่อช่อง sertist
ๆ
เป็น
อื
อืม
ผวนกัน
ผวนกันแล้วก็
มอืมอืม
production เรานี่คือมีแบบ nickname ว่าทุลักทุเล production
เพราะอะไรอ่ะ
ทุกวันนี้ยังทำทุกอย่างกันเองอยู่เลย
ใช
อ๋อ
่
ตั้งกล้องเองตัดต่อเองถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายเองตัดต่อเอง
อืมจริงๆเอาทีมพวกพี่ไปช่วยนะเพราะว่าทำให้ฟรีอยู่แล้วแต่ละคนนะ
อืมอืม
จริงเปล่า
ไปเลยไหม
เดี๋ยวนะเมื่อเมื่อกี้อยากอยากมีกล้องจับทีมงานมากเลยตอนที่มาพูดอ่ะ
ดูแต่ละคนมาเสนอหน้ามา อะไรนะ อ่ะถามถามคู่นี้ดีกว่าความสัมพันธ์แก้วกับโมบาย
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์
สนิทกันมานานแล้วใช่ไหม
นานแล้วค่ะก็ต้อง
นานนะ
นานไหมวะนานนานก็ต้องอยู่ในวงนั่นแหละใช่ก็
ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
มันก็คือถึงกี่ปีกี่ปี
ก็ รู้จักกันหกปี
หกปีแล้วค่ะ
อ่า
ปีแสดงว่าถ้าใครโกหกเนี่ยก็คือรู้เลย
ปี โอ้ ปกติไม่ค่อยโกหกกันนะจริง
จริงหรือเปล่า
จริง
จริง
<laughs>
อ่ะแต่วันนี้แหละเราต้องจับโกหกคนจริงๆมันคือจับคนตอแหลให้ได้นั่นแหละแต่ว่าแบบจับคนตอแหลให้
อืม อุ๊ย
อ่า
ได้แบบสุภาพ
อ่า
พูดให้มันดู
หน่อย
ดูน่ารักหน่อย
soft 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 เออ
เออไปพร้อม
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยยังค่ะลูก
กติกาเกมเธอนั่นแหละตอแลตอแล ผู้เล่นจะแบ่งเป็นผู้ต้องสงสัย คนร้ายและนักสืบ ผู้ต้องสงสัยทุกคนจะได้ข้อมูลชุดเดียวกัน และต้องตอบคำถามตามความจริงเท่านั้น คนร้ายคือคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัย แต่ไม่ได้รับข้อมูลอะไรเลย หน้าที่ของคนร้ายก็คือพยายามเนียนว่าตัวเองรู้ แต่ไม่ให้นักสืบจับได้นะ นักสืบมีหน้าที่ตามหาให้ได้ว่าใครคือคนร้ายในเกมนี้ จากการสอบสวนโดยสามารถสอบสวนได้ทั้งหมด สาม รอบ รอบละ หนึ่งคำถามต่อ หนึ่ง คน จบการสอบสวน นักสืบต้องบอกให้ได้ว่าใครในกลุ่มผู้ต้องสงสัยคือคนร้ายตัวจริง
ฮะ
อ๋อโอเคโอเค
มากำลังทำการอ่าน
โอเค
อ่าตามผมใช่ไหมครับ
เฮ้ยเราดูกระดาษเปล่าเปล่า
เอ้ย อะไรอะ
เนี่ยแบงค์มาเลยเนี่ย
อ่าฮะเชโด
ถาม โมบายก่อนเขา
ต้องตึงเครียดอะไรเนี่ย
เอาไม่ละเอียด
เขา
เขา
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อุ๊ยเขาเป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง่
ใช
อุ้ยหลบตาเลยอะเราไม่เราไม่รู้แน่เลยอะ
อยาก ตา
สวยด้วยสวยมาก
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยยังยังไม่ได้ถาม
ถามพี่อาถามพี่อาว่า
<coughs> ถามพี่เหรอ ครับผมอ๋อ
ยัง
ยัง
ไม่เอาไม่เอาถามถามถามแก้วก่อน
อ่ะแก้ว
คันปากมากเลยคันปาก
เขาเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ก็บอกให้ผู้หญิงถามซ้ำทำไมนะเนอะ
อืม
สวยด้วยใช่ไหมคะ
สวยมากบอกเลย
ถามพี่อาชื่อจริงเขากี่พยางค์
สองพยางค์ ฮ่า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 
ถามแก้วเขาเป็นนักแสดงช่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ค่ายก็ได้ไม่ถึงแบบอยู่ค่าย
ลุมพินีลุมพินี
มวย
ลุมพินี
ไม่น่าอยากปังจะปังเดี๋ยวงง
สาม
ช่องสาม โมบายชื่อจริงเขาสองพยางค์เหรอ
สองพยางค์
ชื่อจริงนะ
ใช
ชื่อจริงสอง่พยางค์เหรอช่อง
อืมอืม
เนาะ
สามพี่อาเขาเป็นนางเอกปะ
เป็นนางเอกสิครับ
ปัจจุบันเขาเป็นนางเอกนะ
ปัจจุบันเหรอก็เป็นนางเอก ใช่
สองพยางค์ชื่อจริงสอง
อุ้ย
มีไม่กี่คนน้องรัก
พยางค์ช่องสามนางเอกน้อยมากเดียน่ายีน่ายาดาไอ้คิดเขามีเยอะนี่หว่า
เยอะ
กูสงสัยว่ามึงงงอะไร
ถามโมบายว่าไอ้ถามแก้วดีกว่าพระเอกคู่ขวัญเขาคือใคร
อุ้ย รู้เลยดิบอกไป
ใช่มันจะรู้เลยอะมาจริง แต่ต้องบอกต้องบอก
ต้องบอก
เอาที่แบบเขาเคยกินใช่ไหมคะ
เราโดนสอบสวน
โอ้ย
พี่เจมส์จิ
เออเคยจิ้นด้วยเนาะเคยจิ้นกับใครก็ได้ถูกไหม
เพราะตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยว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 มันมี react แปลกๆระหว่างสองคนนี้รู้สึกโมบาย
ไม่หนูว่าเป็นคนจำคนไม่ค่อยได้ก็เลยแบบเอออาจจะคนละยุคไงแบบเกิดคนละยุคก็เลย
ใช่พี่ก็งงเหมือนกันเมื่อกี้เฮ้ยเจมส์จิจิ้นด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่อาไม่โกหกผมว่าพี่อารู้
ใช่พี่จริงใจกับน้องพี่เสมออยู่แล้ว
เจมจิเคยจิ้นกับใครวะ
เจมจิ
อ๋ออ้าว
เอ้าอะไร เอ้าอะไร
อะไรกันครับเนี่ย
กูว่าคนโกหกก็รู้ด้วยผมยังรู้แล้วเลยเนี่ย
จะถูกหรือเปล่า
โมบายเขาเล่นบุพเพไหม
ไม่ได้เล่น
คนละโยชน์กันเลยมาร์ท
อ่าพี่อา
ครับผม
เสียงดังด้วย
หนักแน่นลูก
ครับผม
หนักแน่นมากๆอ่าฮะ
นางเอกคนเนี้ย
มึงซีเรียสทำไมอ่ะ
ปัจจุบันมีแฟนหรือยัง
เออ มีนะมี มีจริงๆ เขามีแฟน
มี
เอาแว่นขึ้นหน่อย
เขามีแฟน เขาเขามีแฟน
มองเข้าไปดิมองเข้าไป
จริงๆกล้าสบตาแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมรู้นะ
อีกแล้วเหรอรู้อีกแล้วเหรอ
มันมีคนแบบโกหกไม่เนียนอยู่แถวๆนี้
อืม
โกหกไม่เนียนอยู่แถวๆนี้
อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้
ผมขอตอบว่า
งานงานเฉลยงานเฉลย
แก้วนั่นแหละ
แก้วนั่นแหละทำไมคะ
ที่เป็นคน จาแหย่จาแหย่
ไม่เจ้าเหย่อะ
อ่าใครเป็นคนใครเป็นคนตอแหลยกมือขึ้นครับ
หนูค่ะ
เฮ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจมส์จีนี่แบบ
ใครวะ
สบตาก็รู้แล้วแล้วก็เจมส์จิคู่จิ้นมีคนเดียวคือเบลล่า
แก้วทำหน้าแบบช่วยกูด้วยตลอดเวลา ช่วยหนูช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้ว แล้วตอบเจมจิมาน้องโมบายแบบหืม
ฮะ
และที่จริงคือใคร
ต้องเฉลยได้เลยเหรอ
เฉลย
ได้เลยที่บอกได้เลย
จะได้แล้ว
ได้แล้วดิ
เหรอ
ใคร
พี่พลอยเชอร์มา
เชอร์มาน
อ๋อ
อ่า พลอยเชอร์มาโอ้ย
รอบนี้มาร์ชชนะ
แต่พี่จับเราได้เราโกหกไม่เนียน
เก่งมา ก หนูก็หงไม่เป็นนี่คะ
อุ้ยอุ้ย
มันจะเที่ยงแล้วนะมา
เชิญพี่มาร์คครับ
จะเที่ยงแล้วโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
โมบาย BNK
อ๋อโอเค
กระดาษเปล่าป่ะพี่แมท
นั่นนะ
อะไรครับ
ไม่ไม่ผมเปล่าผมไม่ได้โกหกนะ
ยังยัง
ได้ มัดมัดมัด ใจเย็นๆน้อง
เอาเหรอ
อ่ะถามโมบายก่อนนะคะ
เก็บทรงเก็บทรง
สิ่งของนี้เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นประจำทุกวันหรือไม่
ทุกวัน
โอ้โอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะก็ทุกวันนะก็ใช้ทุกวันนะ
ก็ใช่ไงก็ไม่มี
อืม
ก็แตวแหละคนก็แตวแหละคน
ใครเถียงอะไรหนูเลย
ก็แต่แหละก็
ก็แล้วแต่
แล้วแหละคน
แต่แหละ
ก็แตวแหละ
เออถาม
หน้าแดงขึ้นมาทำไมอันนี้ปัดแก้มเพิ่มมานะ
ปัดแก้มแบบเพิ่มอุณหภูมิมันแบบร้อนปุ๊บ
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันจะแดงขึ้น
อ๋
อ๋อเป็นแบบนี้
ใช่
อ
นี่เอง
ถาม พี่มาร์ทว่าสิ่งของนี้เป็นสิ่งของที่อำนวยความสะดวกในด้านไหนคะ
อุ้ย
ไง
ยัง
อ่ะทำไมฮะทำไมทำไม
อันนี้ใบ้เหรอหรือ
ปวดหลังเหรอ
ไม่กำลังคิดอยู่
อ๋อ
มาอำนวยความสะดวกในแง่
โอ้ย
การขยาย
เอ้ย
ไม่ขยาย
ขยายเหรอ
มันขยาย
เออ เออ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 ขยายขยาย
เออ
เราไปกันอย่างนี้ใช่ไหมคือเราจะเล่นใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ใหญ่
มันจะขยายเหรอคะ
ขยาย
ครับผม
สิ่งของนี้
พี่อาใช่ไหมครับ
ปกติมันเป็นสีอะไรอะคะ
เอ้ยเท่าที่เห็นมีหลายสีนะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วงอะ
Mango
มีด
อีโดอ้าวอ้าว
อีโต้
ใครตอบนะ
อ่ะมันจะมีสี
โอเคจบ ยังมี
มีสีสเกตอ่าไม่ใช่ บางทีก็เป็นสีดำ
เอาไม่ใช่เป็นสีดำ
ใช่ บางทีก็จะเป็นสีบรอนซ์
สีบรอนซ์เลยเหรอคะ
ใช่ ชมพูก็เคยเห็น
อ๋อ
แดงก็มี
อืมแปลว่ามีหลายสี
นั่นแหละ มีหลายสีครับ
อืม
ข้อที่สอง
ข้อที่สองถามโมบายค่ะ
โอเคค่ะ
จงบอกขนาดของสิ่งของนี้
ว้าวเขินจังเลย
ขนาดเหรอ ขนาดนี้ ขนาดนี้ใช่ขนาดประมาณนี้
มันเป็นสี่เหลี่ยมเหรอคะ
มันมีหลายทรง
อ่าเอ
เคยเห็นหลายทร้ง
ย
อ้าวมองกันเองแล้ว
มันมีหลายทรง
ไว้ใจไม่ได้
เขาเหรอ
กูเนี่ย
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่มา
เอ้ย
อุ้ย
โอ้โห คือเรื่องราวเนี้ยเรนจ์มันค่อนข้างกว้าง
อืม
อ่ามันมีตั้งแต่เกรดงานดีเกรดงานไม่ดีคุณภาพมันกว้างมากมี
อ่า
ตอบตอบสักทีตอบสักที
ตั้งแต่ละ มีตั้งแต่หลักร้อย
พูดยาวที่ไหน
หลักร้อยเหรอคะ
ไปจนถึงหลักล้าน
เฮ้
เฮ้ย
ย
พูดได้แค่นี้
มันน่าจะยากนะ
ถามพี่อาค่ะถ้ามันเป็นสิ่งของที่ใช้ได้ทุกวันแล้วเนี่ยวันนี้พี่อาเอามาด้วยปะคะ
ครับผม ครับ วันนี้ไม่ได้เอามา
อะไรวันนี้ไม่ได้เอามาแต
วัน่นี้ไม่ได้เอามามันเป็นของใช้ส่วนตัวแต่
อุ้ย
อยู่ที่บ้าน
เอ้ย
แล้วแต่คนพกบางคนพกก็พกได้ใช่
แล้วเดี๋ยวคนพกใช่
เหรอ
อืม
เราพกเหรอ
<laughs> หนูไม่พกหนูใส่กระเป๋าเล็กๆหนูไม่พกมันใหญ่
เออ
อืมเอามันใหญ่อะสรุปมันใหญ่
มันใหญ่มันมันแบบมันก็กระเป๋าหนูมันมีแค่นี้ไงมันอาจจะใหญ่กว่านั้น
อืม
มันมีคนแนบเนียนมากเลยอ่ะ
เออ
อันนี้อยากช่วยนะแต่แบบ
เนียนจริงเนียนจริงแต่มีคน
คือไม่ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คนโกหกเลยเบื่อ
พูดถึงตัวเองทำไมเนี่ย
อุ๊ยอ่ะ
อีกรอบหนึ่งลูก
เราจะใช้สิ่งของนี้ในสถานการณ์ไหนคะคุณโมบาย
สถานการณ์ไหนเหรอสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้มันอะใช่ไหมต้องใช้มัน
ฮะตอบเมื่ออะไรล่ะ เราใช้มันตอบเมื่ออะไร
อ้าว โอ๊ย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 
ต่อเมื่อ
ไม่มีอะไรรอฟังอยู่โอ๊ยโอ๊ย
ต่อเมื่อต่อเมื่อเรา
เออตอนนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันเป็นของที่ช่วยเหลือเรา
เออใช่
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
มันเป็นของช่วยเหลือเรา
เออ
ยังยังยัง
ตอนตอนตอนไหนนะ
ยังไม่หยุดแท้อีก ยัง
ดูเป็นคนผิดเลย
อ่ะที่พี่ถามพี่ไม้พี่ไม้ถ้าพี่บอกว่าขยายนี่คือขยายอะไรคะ
ดูเป็นคนผิดเลย
เอาแล้วทีเนี้ย
อืมมันขยาย คลื่น
มันขยายคลื่น
คลื่นเขาเรียกแล้วว่าแอมพลิจูด
มาเว
ไปไกลละไปไกลละ
การ อุ้ยมันคืออะไรอ่ะเออพี่อาคะใช้สิ่งนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ขา เร็วๆนี้เลยคืนก่อนก็ยังใช้อยู่เลย
ชอบทุกคำถามเลยหลับหลับตาแล้วเงียบ
ใช้ตอนกลางวัน
หลับตาแล้วไม่มีอันไหนดีเลย
ใช้ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
กลางคืนสิครับลูกก็บอกแล้วว่าคืนก่อนก็ต้องกลางคืนสิครับลูกค่ะ
โอ้
กลางคืน
แล้วแลบลิ้นทำไมนะ
ฮะ
ปากมันแห้งปากมันแห้ง
ปากแห้งปากแห้ง
ต้องต้องให้มันชุ่มชื้นนิดนึง
อ่ะโอเคครบแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้วโดน
ยังไม่ได้เลือก
งานมอบตัว
เออ
พร้อมนะ
ผมเปล่านะผมเปล่านะ
เอาเปล่า
หนูก็เปล่าเปล่า
สองสาม
เปล่าเปล่าเปล่า
เธอนั่นแหละโมบาย
พี่แก้วจะเสียใจ
ออกชื่อด้วย
เธอนั่นแหละตาแหย่
อ่า
แย่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำถามปราบเซียนเลยใช้ทำอะไร
พูดกันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช้ทำใช้เมื่อต้องใช้
เออแล้วแบบอย่านะอย่าโดนคน
ใช้ไหม
ใช้เมื่ออะไร
แรก
รู้ไหมว่าคืออะไรรู้ไหมให้เดาให้เดา
น่าหนูไม่รู้ วิทยุ
ใกล้เคียง
แต่โมบายคิดว่าแว่นตาป่ะ
เริ่มแรกเป็นแว่นตาสักพักเปลี่ยนเป็นที่ขยาย
มีเปลี่ยนกลางคันซะด้วย
ใช่
อ๋อ
ลำโพง
เป็นที่
ไม่ไมโครโฟน
อ๋
ไมโครโฟน
อ่า
อ
ฉี่ครับ
ใช่พี่มาร์คครับ
พี่มาร์ค
ปล่อยไฟ
มาเลยพร
เฮ้ย
ค่อยดัง
ไอ้เหี้ย คนนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ใครก็ใครอ่ะ
พี่มาร์ชคะ
เฮ้ย
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
จริงๆอ่ะโลกทุกวันในเรื่องเพศมัน
เอาดึงอีกแล้ว
ไม่ต้อง แบบแบ่งแยกหรอกว่ามันเป็น
เป็นคนชอบปู
ชายหรือหญิง
อ่า
เออ
กว่าจะตอบได้เนาะ
แต่ถ้าในแง่วงกว้างคนนี้เป็นผู้หญิง
อ่า
ไอ้
ผู้หญิงอ่าถามพี่อะเขาเป็นนักร้องยุคไหนคะ
ทีเนี้ย เฮ้ยยุคแบบยุคพี่เลย
บาโรก
ยุคพี่เลยเหรอคะ
ใช่เอายุคพี่ตอนฟังเพลงเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
ก็ประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบปีที่แล้ว
สองพันเก้าสิบปีอะไรวะ สองประมาณประมาณปีสองพันลูก
หนึ่งสองพัน
อืม
ครับ
อ๋อถามพี่แก้วเขาร้องเพลงอะไร
โอ้ยตอบก็รู้เลยสิที
อุ้ย
เฮ้ย
เนี้ย
เปลี่ยนไหมล่ะ
ไออะเพลงเขามีภาษาอังกฤษ
เอเอ
อืมถามพี่มาร์ทถามพี่มาร์ท
ครับ
พี่เคยเจอเขาไหมคะ
โห
บ่อย
เคยมีโอกาสเกือบจะได้เจอนะ
เกือบจะได้เจอ้
โอ ย
อืม
ไปไหน
อารมณ์ขึ้นเลยอ่ะ
ถามพี่อาว่า
ครับ
คิดว่าพี่มาร์ทพูดความจริงไหมคะ
จริงที่สุดครับจริงมากๆ
งั้นแสดงว่า
กูอีกแล้วเหรอ
ถามพี่แก้วว่า
อืม
จำได้ไหมว่าเขาอะเริ่มเล่นดนตรีหรือว่าร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้โหฉันต้องศึกษาประวัติเขามาเหรอ
น่าจะตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายปะ
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
ถึงจะไม่มี
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
ไม่ก็เขาว่าเริ่มตั้งแต่อายุสิบห้าเกิดมาเป็นสาวลำวง
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง
อายุสิบห้า
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยแต่ก็ราวๆนั้น
พี่ว่าน่าจะเด็กๆเพราะเขาเล่นเก่งนะ
ใช่
น่าจะดอทนั่งใช่
ใช่
เฮ้ยทำไมมันรู้กันทุกคนเลยวะเดี๋ยวนะงงไปด้วยแล้วเนี่ยนี่รู้ไง
โอ๊ย
โอ้
ออกตัวแรงออกเลย
ยพี่ก็รู้เหมือนกันพี่ก็พูดได้
เออก็รู้เหมือนกัน
มันมันเนียนกันทุกคนเลยว่ะเดี๋ยวนะ
เออเลือกยากจังเลยอ่ะ
รอบนี้ยาก
อืมยากมากถามพี่อาเขาเต้นเก่งไหมคะ
แต่นุก
ไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเก่งเหรอ
เฮ้ย
เป็นเก่ง
ก็ดีอะอายุสิบห้า
นี่แหละธรรมชาติเลย
ไม่อะไรไม่อะไร
สิบห้าไง
ไม่อะไร
อ่ะถามพี่มาร์ชพี่เคยเห็นเขาเต้นไหม
คือมันไม่ใช่ภาพจำเขาแต่ว่า คิดว่าเขาเขามีเก็บจังหวะ
มี
อ่าดูเต้น
เก็บจังหวะ อ่า
ปะปะ
เป็นอยู่
เก็บจังหวะ
ปะ
เก็บจังหวะ
ถามมาได้เลยฉันรู้
เออ่ถ้าเขามีคอนเสิร์ตแกจะไปดูไหม
นี
ฉันไม่ค่อยฟังเพลงเขาอะ
อืมอืม
ฟังไม่ออก
อืมโอเค
แล้วก็เรียกชื่อแล้วก็เธอนั่นแหละ
ผมเปล่าครับผมเปล่าครับผมเปล่าครับ
อืม
ผมเปล่านะครับ
พี่พี่อาค่ะเธอนั่นแหละ
อ่าใครเป็นคนตอแหลยกมือครับ
เฮ้ยยุคแบบยุคพี่เลยเอายุคพี่ตอนฟังเพลงเอาอย่างนี้ดีกว่า
เปลี่ยนไหมล่ะ
ไอ้เพลงเขามีภาษาอังกฤษ
เคยมีโอกาสเกือบจะได้เจอนะ
เกือบจะได้เจอ้
โอ ย
อ่าใครเป็นคนตอแหลยกมือครับ
เขา
เฮ้ย
แต่พี่อาเหมือนรู้เลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้
ฉันรู้ด้วยว่าเป็นใครเทเลอร์สวิฟต์
ใคร
เธอ
เออเก่งมาก
เพราะนี่ไง
อ๋อตอนแรกพี่ตีความเป็นอิงค์วรันธร
เพราะว่ารู้
<laughs> แล้วพี่เนียนมาถึงจุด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 นี้ได้เหรอ
เขาไม่ค่อยเต้นเขาเก้าสูตรพอดีด้วยนะ
กูเกิลไหลๆนะ
แล้วพี่ยุคสองพันก็คือสองคนนี้ก็คือรู้แต่แรกเลย
ใช่ ไม่ตอนแรกผมฟังแล้วที่ผมเฮ้ยอ่ะเพราะว่า
แต่สองพันเขาก็
เฮ้ยกูลบไปลบมาไม่ใช่สองพัน
ปีนั้น
หลังจากสองพันปะ
เออ หลัง
เท
ประมาณสอง
สองพัน
เลอร์สวิฟ
พันสิบ
อ่ะต่อไปตาฉันแล้วสินะ
อุ้ยพอดีเลย
มา
ไป
อ่ะจริง
โปรด
นี่เขาเป็นอย่างนี้
อีกแล้วอีกแล้วของโปรดอีกแล้ว
ของโปรดอีกแล้ว
มาเราเริ่มอะไรดีเทปสองนะ
ครับ อุ้ยของโปรดเหมือนกัน
อือหืออุ้ยของโปรดเลย
โอ้ย
ชอบกินเดี๋ยวกันหมดเลยอ่ะ
ถามตัวจี๊ดก่อนแล้วกันครับถามมาร์ทนะครับเครื่องดื่มนี้พี่ชอบไหม
อ่าคือกินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้โปรด
น่าจะรู้แหละ
ไม่ได้โปรดปรานถูกไหมไม่ได้โปรดปราน
ไม่ได้โปรดปรานไม่ได้โปรดปรานอย่าใช้คำว่าชอบผมรู้ว่าพี่ชอบอะไร
เฮ้ย
อ่าถามน้องแก้วนะครับ
ครับ
เครื่องดื่มนี้น้ำสีอะไรครับ
น้ำสีอะไรอะคะสีเข้มๆค่ะมันเป็นสีเข้ม
<laughs> ระบุแบบเจาะจงกว่านี้หน่อยได้ไหม
เข้มเข้ม
ๆเจาะจงกว่านี้อะค่ะ
ใช่
ออกไปทางน้ำตาล
โอ้ย
อุ้ย
เป็นน้ำตาลมะฮอกกานี
คำตอบหรือเปรี้ยวปาก
น้ำตาลมะฮอกกานีซะด้วย
ใช่
สีแดงเหรอ
ออกเออออกแดงๆเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะน้ำตาล
อุ้ยใช่ใช่ซะ
อืม
อืมใช่ค่ะใช่
ด้วยทีนี้ ถามโมบายครับ
ครับ
เวลาดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้มันต้องผสมไหมครับ
ต้องผสมไหมไม่ต้องผสมอะ
อ๋อไม่ต้องผสม
ไม่ต้องผสมเพราะว่ามันผสมมาอยู่แล้วกินแล้วสดชื่น
ชื่น
โอ้ยเลยกินแล้วโอ้
อุ้ย
โอ้
ย
อะไรอะ
ย ฮะ
แต่แล้วตอนกินแล้วเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาประมาณ
อาการหลังกินมันเป็นยังไงมา อย่าโกหกนะเว้ยถือว่า
ใช่
ข้อมูลจริงนะ
ใช่ใช่เอ้ยคือมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าแบบ feel ในหัวมัน
อ่
มัน
แบบ
า
มันแบบมัน up upbeat ขึ้น
มันอะเลอมันอ่า
upbeat ขึ้น upbeat ขึ้นได้
พี่เริ่มพอจะรู้แล้วว่า
ไม่แต่คนเรามัน upbeat ได้เพราะหลายอย่างนะหมายถึงว่า
เออ
พี่ไม่ได้บอกว่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรพอจะรู้แล้วว่าใคร
เออ
ไข่โก
เป็น
โกหก
อ่า
ถามน้องแก้วครับขวดของเครื่องดื่มอันนี้บรรจุภัณฑ์ของมันอะ
อ่า
เป็นลักษณะแบบไหน
ปกติที่แก้วกินอ่ะมันไม่ได้อยู่ในขวดค่ะมันอยู่ในแก้ว
ก่อนอยู่ในแก้วมันมาจากขวดไหมหรือไม่
อยู่ในโหล
อืม
ในโหลเฮ้ย
ไม่แต่ที่แก้วกินอะมันอยู่ในแก้วมาแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเคถามโมบายนะครับ เครื่องดื่มชนิดนี้ รสชาติเป็นยังไง
ขม แต่ว่าบางคนกินก็ไม่ขม
เวลากินใส่น้ำแข็งไหม
โอ้ย
ใส่ไหมพี่มาร์ท
ผมไม่ใส่
มาไม่ใส่
อืมแก้วใส่แก้วใส่
แก้วใส่น้ำแข็งเฮ้ยหมดคำถามแล้วป่ะ
คำถาม
หนูยังไม่ได้ตอบ
อ๋อเหลือโมบายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เครื่องดื่มชนิดนี้มันกินเวลาไหนตอนไหน
แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะกินตอนไหนก็ได้
แต่ตอนนอนกินไม่ได้แน่ๆ
ทำไมอ่ะ
เพราะนอนอยู่
เฮ้ยตายแล้วตาย
มันจะหกไงเดี๋ยวสำลักไง
โอ้ยไม่ปรึกษากันเลย
ทำไมอ่ะ
ลังเลอยู่ระหว่างสามคนนี่แหละ
ไม่มีจะจับ
ก็มีเอาจริงจะบอกเคยกินรู้รู้รสมันจริงเหรอ
รู้รส
ดู
แล้วเธอรู้หรือเปล่ามันคืออะไรอ่ะ
ดู
จูรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
แต่ช่วยกันไงแต่ช่วยกันไงมีคนในคนหนึ่งนี่แหละ
มาผมขอตอบแล้วกันครับ มา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเจ้าของรายการเหรอ
อย่าไปโดนผู้หญิงหลอกอย่าไปโดนผู้หญิงหลอกอย่าไปโดนอย่าขอร้องพี่พี่มันผิดจริง
ๆมา
อะไร
เธอนั่นแหละตอแหล
โดนผู้หญิงหลอกจนได้พี่เอ้ย
โอเคครับ คนที่ตอแหลยกมือครับ
เดี๋ยวดิ
สาม
ยกดิ
ไอ้นี่มันเลยขัดหัว
เอ้าเฮ้ยทำไมทำไมถึงรู้อ่ะไอ้มันคืออะไรก่อนมันคืออะไรก่อน
อ่ะมันคืออะไรพี่หมายพี่มาคืออะไร
พี่เดาว่ามันคือยาดอง
ว้า
ไม่ใช่
มันคือกาแฟ
อเมริกาโน่ยูสุ
เออประมาณนั้น
อ๋ออเมริกาโน่ยูสุ
ใช่มันก็
เออ
แล้วกินแล้วเป็นไงกินแล้วเป็นไง
ยี่ห้า
เอออาการบอกถูกนะอาการบอกถูกด้วย
พี่เป็นผู้ชายโกหกไม่เก่งจริง
เกลียดสายตามึงมากเลย
ไม่พี่พูดพูดเฉยพูดเฉย
มึงดูยิ่ง
ปากปากเป็นอะไรอมอมอะไรไว้
ใสๆก็ใสๆอ่ะก็เอาเป็นว่าเราสี่คนก็ยืนยันว่าเราโกหกไม่เก่งโดนจับได้หมดเลย
ใช่ครับ
ใช่อุ้ยเออโดนจับได้ทุกตาเลย
แต่ในทางกลับกันก็เท่ากับว่าเป็นคนจับผิดคนโกหกเก่ง
เก่ง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นใครมาเจอพวกเราเนี่ยจะมาโกหกพวกเรานี่
ไม่ได้ไม่ได้ครับครับผมดูตาเดียวรู้เลย พลังงานเขาออกเลยแบบ
เมื่อกี้เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ
ก็จะบอกเลยลังเลสามคนนี่ไม่ใครก็ใคร
ไม่ใครใครสามคน
อ่ะและแหละสุดท้ายแก้วโมบายฝากผลงานอะไรติดตามตอนนี้หน่อย
ช่อง YouTube ของเรานะคะ ชื่อช่องว่า sertist Channel ค่ะ ฝากไปกดต้องพูดว่าอะไร
Follow subscribe
subscribe กันด้วย แล้วก็ของแก้วนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Conversation Thailand ค่ะ
ตริง
ริง
ตรงนี้
ของโมบายของโมบาย
ของหนูนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ค่าย Love Is ค่ะกำลังจะปล่อยเพลงในแบบปีหน้า ช่วงนี้ก็ทำพวก influ แล้วก็มี YouTube เป็นของตัวเองด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เพลงช้าเพลงเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวเขารู้
หรือว่าแบบเพลงสามสามช่าหรือว่า
อ๋อ
แล้วตัวเองรู้ยัง
เลเก้
กำลังจะไปคุยวันนี้
อ๋อกำลังจะไปคุยวันนี้
แม่นี่ไงเห็นไหมโกหกเก่งเห็นไหม
เออเราเชื่ออะไรเมื่อกี้นะ
เออ
เรื่องจริงอะเดี๋ยวเลย ไม่โกหกเลย
อ่ะรอติดตามน้องๆจากกับกับ
ขอบคุณครับ
LOVEiS นะครับวันนี้ขอบคุณแก้วโมบายมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เลย
สนุกมาก
อ่ะแล้วก็ใครชอบเกมนี้นะคะแล้วก็อยากให้ใครมายังไงก็พิมพ์ในคอมเมนต์นี้เลยเดี๋ยวเราไปเชิญมาให้แต่เอาแบบโอเคนะเอาเอาแบบ Taylor Swift อะไรไม่เอานะ เชิญไม่ได้ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊าย